พี่น้อง เลาะเบิ่งทะเลพี่น้อง บรรยากาศทะเล เบิ่งเด้อ บรรยากาศดีดีมื้อนี้ เมื่อวานนี้พาไปเบิ่งนกเป็ดเนาะ น้ำ นี่ก็สิพามาย่างบรรยากาศทะเล ทะเลสาบพี่น้อง โอ้ย ทะเลนะ สุดแห่งหูแห่งตาเลยนะ ทะเลนี่ใหญ่มาก ทะเลนี่นะ เลาะเบิ่ง เบิ่งความงามพี่น้อง ท้องฟ้าสี โอ้ย งามเลยท้องฟ้านะ ก็มีคนจะเริ่มมาละ เอ้า พามาเบิ่งทะเลนี่นะ มื้อนี้อากาศดีดีเลยนะ ไปเลาะเบิ่งกันว่า สวัสดีครับ พาเที่ยวทะเล ทะเลเด้อ ทะเลใหญ่มากเลยเนี่ย เดี๋ยว มื้อนี้อากาศดี ก็เลยพามาย่างเลาะเบิ่งอันน่ะ บรรยากาศทะเลจักหน่อยหนึ่ง ระยะนี้มันโควิดกะจักจะเริ่มอันน่ะเซาแล้วล่ะ โควิดมันกะซาแน่ละ มันสิจบแล้ว อยู่อเมริกามันเลิกละ เริ่มจะหยุดละ สถานการณ์ก็ดีขึ้นแล้วนะ ก็จะเลยมาเลาะเที่ยวเบิ่ง สบายดีเด้อ อันน่ะ ข้อยผาง สุภัสสร มื้อนี้กะจะพามาย่างเลาะเบิ่งนี่แหละ เพราะว่าสิมีคนมาเที่ยวหรือยัง เพราะว่าอยู่อเมริกาโควิดมันกะเริ่มจะหยุดได้แล้วหั้นนะ เพราะว่าคงจะจุลายมันก็คงจะเบิดแล้วล่ะ คนเขาเจ้าฉีดยาก็จะเบิดละ หวังว่าแต่ตัวอินเดียบ่เข้ามานี่เท่านั้นแหละ คันอินเดียเข้ามานี่ยุ่งกันอีกละ โอ้ย สวัสดีครับ อยู่ชิคาโกครับผม ประเทศอเมริกาครับ อยู่ชิคาโก เลคมิชิแกน มันเป็นเลคที่ใหญ่เลยเนี่ย เลคใหญ่ ใหญ่มาก อันนี้ โอ้ย นั่นเมือง นั่นตัวเมือง โอ้ย แบตเตอรี่ก็หมดแล้วบัดนี้ แบตเตอรี่ก็หมดแล้ว ครับผม ขอบคุณครับพี่ ตอนนี้โควิดก็ซาแล้วครับ ก็เดินเที่ยวได้แล้ว คนก็เริ่มจะเที่ยวได้แล้วแหละ หวังว่าอินเดียมันไม่มา <laughs> อุ้ย เบิ่งธรรมชาติสวยๆ โอเคครับ ขอจบคลิปไปก่อนเด้อ โอเค บ๊ายบาย แบตเตอรี่เบิดแล้วครับ